สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Haber ครับ คือผมไม่ได้ลงคลิปนานมากตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากหนึ่งคือผมย้ายที่อยู่ด้วย แล้วก็สองคือก็มีถ่ายไว้บ้างแหละ แต่ว่า ไม่ถูกใจแล้วกัน ก็เลยไม่ได้ลงนะครับผม ก็ รอบนี้ ก่อนสงกรานต์ ก็เลยกะว่าจะเปลี่ยนหลังคา สีหลังคาใหม่ เปลี่ยนสีผมใหม่นะครับผม โดย เราจะไม่เข้า barber เราจะไม่เข้าร้านเสริมสวย นะครับ แต่ว่าเราจะประหยัดงบนะครับ เรามาดูกันว่ารอบนี้ที่ผมจะย้อมผมเนี่ย ผมใช้งบ ไปทั้งหมดกี่บาท รวมถึงอาจจะมี ทำอาหารกินด้วยนะครับ ในระหว่างที่ย้อมผม โดยการที่ผมจะใช้เพื่อนให้ย้อมให้นะครับผม ถ้าไงไปติดตามดูกันครับ เดี๋ยวไปรับเพื่อน ไปรับพี่อีกคนก่อนนะครับผม Let's go โอเคฮะ หลังจากไปเดินฟิวเจอร์กันมา ไม่ได้ถ่ายนะ ตอนที่เดินไปเดินฟิวเจอร์ เพราะว่า สองหนุ่มเข้า EVEANDBOY ซึ่งไม่เคยเข้ากันเลย แล้วคือแบบ เก้ๆกังๆ ไป EVEANDBOY ไปได้สีอันนี้มา แต่ว่า เป็นสีที่ไม่ได้หาข้อมูลมา แต่ว่าเห็นว่า มันน่าจะสวยดีของอันนี้ เนี่ยมันจะออกโทน แบบนี้ เห็นปะ เห็นใช่ไหม เห็นแล้ว แต่ว่าอันที่ก่อนจะย้อมแล้วดูข้อมูลเบื้องต้นมาก็คืออันนี้ตกอยู่300กว่าบาท อันเนี้ย ของอะไรก็ไม่รู้
อ่านดิ
โอ้โห อังกฤษกูแข็งแรงมากมั้งเนี่ย แล้วจะออกมาโทนเนี่ย คือไม่อยากให้มันแบบออกน้ำเงินมาก ฟ้ามาก ก็เลยเนี่ย น่าจะย้อมอันนี้แหละ
เนี่ยมันมีภาษาเกาหลีอยู่
โอ้โห อังกฤษกูยังอ่อนแอ
4B
ช่วยได้เยอะมากเลย แต่ว่าอันเนี้ย
นี่ไงมีซองแซง
กูซื้อมาให้มึงย้อม
กู
เออ
ผมกู
เออ
กูไม่ยอม
อ๋อ โอเค
นี่มันคือแบรนด์มิสซองแซง ถ้าเข้าใจไม่ผิดอะนะ สี Hello Bubble
ฮัลโหลโปโป
Hello Bubble
อันเนี้ยดูมา แต่อันเนี้ยไม่ได้ดู
แต่อันนี้สวยกว่านะ
แพคเกจจิ้ง
ด้วยแล้วก็สีที่เขาแปะด้วย
ใช่เหรอ เออ เสีย ไม่แต่จะย้อมอันนี้เพราะอันเนี้ยหาข้อมูลมาแล้วมันย้อมง่าย
เราซื้ออันนี้มาทำไม
อันนี้มันถูก อันนี้ตก100 กว่าบาทเองนะถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าอันนี้ซื้อที่วัดสันตก321 บาท แล้วก็ซื้อที่กัดสีมา2 อัน เป็น อันเนี้ย ไม่รู้ว่าต้องกัดกี่รอบก็เลยซื้อมา2 อันถ้ากัดรอบแรกแล้วมันออกโทนสีแบบสว่างสว่างเลยก็ กัดรอบเดียว
เปิดก็ได้
มันมืดใช่ของกูไม่มืด
พอยัง
อะไรแต่มึงดิ
มึงก็อ่ะมึงเช็คก่อนนะก็มึงไม่ไว้ใจกูอ่ะ
ดี
อ่ะมึงก็ไปดูไป
เฮ้ยนี่ก็เนียนแล้วนะ
เออไปร้านทำผม
ดี
แล้วมึงจะฟาดขึ้นมาเยอะทำเหี้ย
ก็ดูไงว่ามันยังเป็นผง
เอาล่ะ ทำยังไงแล้ววะ
ทำใจ
เฮ้ยชิบหายแล้วชีวิต
สู้นะ กูเนี่ยสู้ๆนะ ถ้าเห็นในถ้าสมมุติว่าอมเปิด stream ใช่ไหม และเห็นอีกวันหนึ่งคืออม skinhead โปรดจงรู้ไว้ว่า
เนี่ยกูไม่เข้าใจว่ะ กูต้องแบ่งผมยังไงอะ
เนี่ยเสียงไอ้ฮอปดังถึงนี่เลยเหรอ
ไม่ใช่
เนี่ยกูได้ยินเสียงโอ้ยมันเสียง
ฉันไม่กล้าลงอ่ะ
แค่มึงลงจุดหนึ่งมึงก็จะกล้าลงหมดแล้วเว้ย
กู จริงเหรอแต่คือผมมึงสั้นอะแล้วแบบพอกูจับใช่ปะกูจับขึ้นมาได้กระจุกเดียวแล้วแม่งก็แบบหลุดมือกู แค่ไม่อยากใส่ถุงมือเลยอะ
เฮ้ยพี่ต้องให้กำลังใจมันดีพี่
เราไม่มีตะแกรงเลย
นะฮะ
ตะแกรง
ระหว่างย้อมผม นี่ฮะพ่อบ้านทำกับข้าว แม่บ้านล้างจาน
แล้วมึงอะ
หยุดกูตัวคอนเทนต์ไง
เหรอวะ
<laughs>
ตัวคอนเทนต์เขาให้มาอยู่หน้ากล้องนะไม่ใช่ให้ถือกล้องแล้วยืนเฉย
ไม่ได้ยืนเฉยอันนี้พี่มอยจะทำเมนูที่ถนัด
ๆตั้งแต่เกิด
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ใช่แล้ว
เราจะทำสปาเกตตี้ครับ ระหว่าง เฮ้ย ลืมอะไรปะวะ
ลืมอะไรอ่ะ
อ๋อ
ลืมอะไรอ่ะ
พริกไทยมึงมีปะ
มี
อืม
เออไม่ลืมละ
ใครเขากินสเต็กแล้วไม่มีพริกไทยเหรอวะ คนทำสเต็กกินมันก็ต้องมีพริกไทยทั้งนั้นแหละ
โอ้โห กินอะไรนะ กิน ก้อยแล้วบอกว่ากินสเต็กโถเอ้ย
กินซาจุ
เออกินซอยจุบอกว่ากินสเต็กเลยจะเชื่อ
จุหมูอ่ะ
เพราะเส้นมันบวมแล้วมันจะแบบร้อนเปล่าวะ
ผมมีทริคลงเส้นสปาเกตตี้
ออมโซฮัน
มันไม่ใช่
ใส่เกลือยังพี่
น้อยๆนะ
ไปแล้ว
นี่ฮะแค่แบบ ทำไมอันนี้มันเล็กจังวะ ทำไมมันไม่ซื้อแบบติดไอ้นี่วะ
คือกูก็
นี่ฮะ
เออ พังพังให้หมด
บอกแล้วกูตัวคอนเทนต์ ไม่เป็นไรฮะ อันนี้เส้นยังแข็ง เดี๋ยวเราไปต้มก็เชื้อโรคก็ตายมาแล้วฮะ
โจ คนละดี
พี่หม้อมันเล็กเกิน แต่ได้ไม่เป็นไรหรอก
เออขอโทษละกันไม่ดีเองอ่ะ
นะฮะ รอเส้นอีกประมาณ พรุ่งนี้น่าจะได้กิน
เฮ้ยเฮียกระเทียมหาย
ใช่ เฮ้ย อะไรอะ
อะไรวะ
ระหว่างรอผมนะฮะ เตรียมวัตถุดิบ ชุบ คือ เราไม่มี
ฟังต่อ
อะไรนะ สากกระเบือ
ฟังต่อหรือเปล่า
ไม่ใช่ดิ เราไม่มีครก เราก็เลยต้องใช้วิธีทุบแล้วก็ค่อยเอามาสับ นะฮะ ซึ่งพี่ไม่ต้องใช้เยอะขนาดนี้ก็ได้นะกระเทียมอ่ะ
ไม่รู้ เคยทำแต่แบบสปาเกตตี้คาโบนาร่าอะไรพวกนี้
นี่คือถ้าไม่ติดเล่นเกมนี่คือ
ไปเป็นเชฟ
เป็นเชฟแล้วใช่ไหม
ใช่เปิดร้าน
แน่นอน
ที่อยู่ในแบบ
อาหาร
บาร์โฮสอะไรพวกนี้ใช่ไหม
สบาย
ที่ก็ดีๆกว่านั้นหน่อยก็ได้ไหม ตามทรงตามสั่งอะไรอย่างงี้ก็ยังดี
เดี๋ยวเราก็จะทำพริกเหมือนกันแบบนี้ เพื่อที่เราจะเอาไปทำ สปาเกตตี้ผัดขี้เมา
อันนี้ได้ยังฮะโทษที
ยัง
ยังอีกเหรอน้ำมันจะเหือดหมดแล้วนะ
ใช่ เติมน้ำอีก พูดจริง
โอ้โหแล้วแบรนด์เข้ากล้องด้วยเขาไม่ได้สปอนนะโทษที
แม่งเทอย่างกับเหมือนกันครับ
อุ้ยทำไมกินกลิ่นไหมวะ
ก็บอกแล้วมันติดก้น ต้องเทน้ำเยอะๆ
นึงเอาน้องขึ้นมาก่อนอย่าติดก้นลูกโอ้ my god กูว่าสปาเกตตี้เราแม่งแบบไปไม่รอดแล้ววะวันหลังอ่ะคือถ้ามึงคิดว่ามึงจะทำอ่ะมึงช่วยเอาหม้อมาด้วยได้ไหมแบบหม้อสูงๆที่เขาใช้กันอ่ะ
แป๊บนึง
เออเพราะว่ามันจะไอ้นี่พอดีอะ
เออ
พอมันลงไปแล้วอะ
อันนี้คือแบบหม้อต้มมาม่ามึงเข้าใจ หม้อที่กูใช้ต้มมาม่าไม่สามารถมาต้มสปาเกตตี้ได้เพื่อน
นี่นะล้างมือแล้ว
เนี่ยฮะ
เล็บก็ตัดแล้ว
ต่อไปเราก็เอามาคลุกน้ำมันเพื่อไม่ให้เส้นมันติดกัน ตอนนี้เราน็อกน้ำเย็นไปละ แต่ว่ามองข้ามในไอ้นี่ไปนะ มองข้ามในสิ่งไปนะ
เซ็น เซ็นเซอร์ไว้
มองข้ามในสิ่งนะอันนี้เรา คลุกเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอาลงไปผัด ไอเนื้อที่เราจะใช้เราใช้เป็นเนื้อไอ้นี่ เนื้อบดใช่ปะวะ
ใช่เนื้อหมาบด
เนื้อหมาบด
เราคิดถึงเฟนดิตลอดเวลา
เพราะเราให้เกียรติเฟนดิ แล้วก็พริกกับกระเทียมทำไว้ละ แต่ดูจากสปาเกตตี้กับพริกกับกระเทียม
น่าต้องทำเพิ่ม
เท่านี้แล้วก็ใส่ใบโหระพาตามจริงจะใส่พริกแห้งด้วยแต่ว่า ไม่น่าจะมี นั่นแหละที่น้องบอกว่าลืมน้องลืมพริกแห้งเห็นแล้วแหละแต่ว่าลืมหยิบมา งั้นทำพริกกับกระเทียมเพิ่มนะเดี๋ยวมาดูตอนผัดแล้วเรามาดูตอนสุดท้ายว่าหน้าตามจะออกเป็นยังไงตอนนี้คนทำเหลือ2คนแล้วนะอีกคนหายไปแล้ว
อืมดีแล้วแหละ
เฮียครัวเล็ก
ครัวกว้างมากมั้ง ยืนสามสี่คนกว้างมากมั้ง
โอเค ปิดประตูก่อนฮะ สวย นี่ฮะใส่หมู เร่งไฟนิดหน่อยฮะ ถามว่ากระทะแค่นี้ สปาเกตตี้แบบถ้วยเท่านี้ กินหมดหรอ ใช่ครับผมก็ถามกันเองอยู่ว่าอันนี้เรากินกันหมดหรอ ใส่เส้น โอ้โห
เฮีย จะกูจะผัดยังไงเนี่ย
ไม่ได้
ไฮดิไฮรีเทิร์นอะ ไฮดิไฮรีเทิร์น รู้หมดว่าแบบที่แถวผมยาวอะ
นี่ฮะคือสีที่ได้จากการกัดครั้งแรก เนี่ยให้ดู2กล้องเลย ไอ้ข้างบนอะได้เนี่ยไอ้ข้างหน้าลงทีหลัง เดี๋ยวไอ้ตอนลงสีอันเนี้ยน่าจะต้องใช้2คน ลงสีหัว ที่สีจริงๆอ่ะ
โอเค
ผมดมยาดมแล้วนะ
ขออนุญาตเก็บผมกัน
โอเคอันหนึ่งน่าจะเป็นแฟลชไฮเดอร์
เอ๊ะสีอะไร
อย่าพูดดังพี่
ได้เพราะเขาไม่รู้อยู่ดีว่าเราพูดถึงเรื่องอะไร
หรือจะเชื่อ
พี่ใครเอาไปรู้ คนเรามันเชื่อมโยงเก่งอะไร
อันนี้คือกัดรอบที่2ครับ ดู รอบนี้คือแสบหนังหัวมาก เช็ด เช็ด ทาหูด้วยเหรอ
ไม่ได้
อ๋อแล้วก็ย้อมสีหูด้วย โอ้โหนี่แหละ แสบครับเธอ
โอ้โหเธอแสบชีส
ก็จะประมาณเนี้ยอันนี้คือ รอบแรกมันก็ออกจะไอ้นี่ละ รอบนี้ก็น่าจะ เรียบร้อย เรียบร้อยหนังหัวกูอะเรียบร้อย
แต่มันไม่แดงนะ
กูแสบนะ
แต่มันไม่แดงนะ ปกติมันต้องแดงไม่ใช่เหรอถึงจะแสบ มึงอย่าคิดว่ามันแสบดิให้มึงคิดว่าที่หน้า
ทุกคนนะลืมครับลืมอัดช่วง เจเน่ลงสีผมให้
พี่ว่าต้องเปลี่ยนเครื่องซักผ้าเป็นเครื่องล้างจานไว้
ตอนนี้ลงสีละ กัดมาสองรอบเห็นมึงไม่ค่อยได้ น่ะกัดมาสองรอบละอันนี้คือรอบที่ลงสีแล้วครับ ผมใช้สีนี้ ไปดูในรีวิวมา มันสวยแต่ว่าตามจริงผมซื้ออีกสีมาด้วย อยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ อยู่ไหนวะพี่มอ
ไม่รู้
โทรดิ
เออลองโทรอะไรอ่ะ